วิดีโอตอนนี้จะเป็นตอน สุดท้ายนะของ Integration by Parts นะครับในซีรีส์ของ Review Calculus เดี๋ยวมารับชมกันเลยครับ โอเค จากตอนที่แล้วนะโจทย์ของเราก็แสดงให้เห็นถึงการที่ต้องใช้ Integration by Parts ร่วมกับเทคนิคอื่นนะเทคนิคที่ใช้เมื่อครั้งที่แล้วก็จะเป็นการแทนค่าตัวแปรนะครับ โจทย์ข้อนี้จะมาแสดงวิธีที่ซับซ้อนมากขึ้นไปอีกสักขั้นหนึ่งนะครับ โจทย์ของเราคือต้อง integrate x กำลัง2 e กำลังลบ 2x dx นะครับ ซึ่งเราแทนค่าตัวแปรก็ไม่ได้นะครับ ลองแทนค่าตัวแปร u เท่ากับลบ 2x ก็ไม่สามารถกำจัด เทอม x กำลัง2ไปได้หมดนะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีวิธีเดียวก็คือใช้ integration by part เราก็เริ่มจากสูตรเลยครับว่าเรามองทั้งก้อนนี้ให้เป็น integrate u dv นะซึ่งสุดท้ายเท่ากับ uv ลบด้วย integrate v du เอาละคราวนี้ด้วยประสบการณ์ของเรานะหวังว่าคงจะเริ่มมีกันแล้วนะเราจะแทน u ด้วย x กำลังสองแล้วเทอมที่เหลือก็คือ e กำลังลบ 2x dx เนี่ยเราจะให้เท่ากับ dv ซึ่งตอนที่เราแทน u ด้วย x กำลังสองอันนี้ไม่ยากนะครับ เราจะได้ว่า du by dx เท่ากับ 2x ซึ่งทำให้เราได้ทันทีว่า เจ้าตัว du ที่จะใช้ใน formula ก็โผล่มาเรียบร้อยแล้ว ต่อมาคือการหา v นะครับ จาก dv เท่ากับ e กำลังลบ2 e กำลังลบ 2x dx เนี่ย ถ้าเกิดนักศึกษาคุ้นๆนะ เราจะต้องใช้ เจ้า integrate ก้อนนี้เราจำเป็นจะต้องใช้การแทนค่าตัวแปรนะ ซึ่งก็คือแทนค่าตัวแปรใหม่นะครับ ให้เท่ากับลบ 2x แต่เนื่องจากเราใช้ u เท่ากับ ตัว x กำลังสองไปแล้วนะ เราก็จะไม่มาใช้ตัว u ซ้ำตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อตัวแปรไปให้เป็น w เท่ากับลบ 2x แล้วก็จะได้ข้อมูลดังนี้ว่า dw by dx มีค่าเท่ากับลบ2หรือ dx ต้องถูกแทนนะ ตรงนี้ dx ของเราเนี่ยต้องถูกแทนด้วยเศษ1ส่วนลบ2หรือลบเศษ1ส่วน2นะครับ dw โอเค พอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็แทนค่าลงไปนะครับ ก็จะได้ก้อนนี้ออกมานะ เราดึงเอา ลบเศษ1ส่วน2ออกไปเป็นค่าคงที่ข้างหน้านะครับ ที่เหลือก็จะเป็น integrate ew dw ซึ่งตรงกับสูตรมาตรฐานของเราเลยนะ เราก็จะสามารถ integrate ตรงนี้ออกมาแบบนี้ครับ สุดท้ายออกมาเป็น ลบเศษ1ส่วน2คูณกับ e กำลัง w นะ หรือลบเศษ1ส่วน2 e กำลังลบ 2x นั่นเอง เราเอาไปแทนทั้งหมดนะครับในเทอม uv ลบด้วย integrate v du นะครับ ตอนนี้เรา u ของเราเท่ากับอะไรนะ u เท่ากับ x กำลัง2ใช่ไหม v เท่ากับลบเศษ1ส่วน2 e กำลังลบ 2x แทนลงไปก็จบตรงนี้ละ ต่อมาคือลบ integrate v v คือ ลบเศษ1ส่วน2 e กำลังลบ 2x นะครับ แล้วก็ du du คือ 2x dx ครับ ซึ่งตรงนี้ พอเรา เอาค่าสัมประสิทธิ์ที่เป็นค่าคงที่เนี่ยดึงออกมาร่วมกันแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นอะไรเนี่ย เป็น-1ใช่ไหมเอา-1ออกไปข้างหน้าก็จะกลายเป็นบวก โอเค พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับมันยัง ได้เงื่อนไขเราอยู่หรือเปล่า สรุปคือเงื่อนไขยังได้อยู่ใช่ไหม เงื่อนไขยังได้อยู่แต่ว่า งานมันเปลี่ยนไป งานที่เปลี่ยนไปก็คือเราจะต้อง integrate นะใช้ integration by parts อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้งานนี้จบ ใช่ไหมครับ เพราะว่างานนี้ ดูแล้วเนี่ยเรากำหนด dv มา v เราหาได้นะแล้วก็พอแทนสูตรมาปุ๊บปรากฏว่าเทอมที่ integrate เนี่ยปรากฏว่ามันดูง่ายกว่าตัวโจทย์ตั้งต้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้เรามาถูกทางแล้วนะครับแล้วก็จากตัวอย่างครั้งที่แล้ว ตัวอย่างครั้งที่แล้วจำได้ไหมครับว่าเราหาอะไร ตัวอย่างครั้งที่แล้วเราหาโจทย์ข้อนี้ครับ ตัวนี้ครับเนี่ย integrate x e กำลังลบ 2x ซึ่งเราใช้ integration by part นะครับออกมาเป็นตัวนี้นะครับซึ่งหมายความว่าในโจทย์ข้อนี้ถ้าเรา ทำตัวอย่างครั้งที่แล้วไม่ได้นะครับคุณก็ต้องไปหาเทอมนี้ด้วย integration by part อีกทีนะกำหนด u กำหนด dv ใหม่ ซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้คุณทำได้แน่นอนนะครับ u ก็ยังเท่ากับ x ใช่ไหม u เท่ากับ x แล้วก็ตัวdv เท่ากับตัวนี้เลยก็คือ e กำลังลบ 2x dx นะครับ ทำเสร็จแล้วลองทำดูในกระดาษที่ตนเองดูนะครับก็จะได้ก้อนนี้ออกมานะซึ่งในวงเล็บสีแดงเนี่ยผมเอามาจากตัวอย่างครั้งที่แล้วนะ ซึ่งเป็นโจทย์ตัวเดียวกัน คราวนี้ ตัวอย่างนี้บอกอะไรกับคุณ เจ้าตัว integration by part เนี่ยมันค่อนข้าง พลิกแพลงนะครับเป็นโจทย์ที่ ถ้าอาจารย์เขาออกมาเนี่ยแสดงว่าเขาต้องการเช็ค ระดับความรู้ของคุณพอสมควรนะ integration by part มีได้ตั้งแต่ แทนค่าตรงไปตัวตรงตามตัวเลยนะครับแล้วก็ออกมาง่ายๆหรือมีระดับที่ต้องไปใช้ประกอบกับเทคนิคอื่นๆนะใช้ substitution เทคนิคใช้อะไรก็ว่าไป แล้วก็มีถึงระดับที่มากกว่า หนึ่งครั้งคุณต้องทำมากกว่าหนึ่งครั้งถึงจะ สามารถแก้โจทย์ได้ตรงนี้ นักศึกษาต้องไปฝึกฝนเองนะครับ หลังจากที่รู้ concept นี้แล้วก็ลองไปเปิดโจทย์หาโจทย์ลองทำดูนะ คณิตศาสตร์เป็นวิชาที่แปลกคุณอย่าไปหวังว่าคุณจะมาดู วันสองวันสุดท้ายก่อนสอบคุณเข้าใจแล้วคุณจะทำข้อสอบได้ไม่เลยนะครับคณิตศาสตร์เนี่ยคุณต้องไล่ดูมาเรื่อยๆนะตรงไหนไม่เข้าใจต้องรีบถามอย่าหมกปัญหาเอาไว้แล้วพอคุณเข้าใจเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยตอนใกล้ๆสอบคุณไม่ต้องเสียเวลาอ่านมากนะคุณอ่านแค่ concept ให้จำได้ก็พอแล้วก็ มันจะเก่งได้ไงเก่งได้ก็ต้องทำโจทย์ นะเก่งได้ต้องทำโจทย์ คงจะต้องฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปนี้ก็จะมาแนะนำในซีรีส์อันใหม่นะครับ จะเป็นลักษณะของการใช้ ภาษา Python เพื่อช่วยในการเรียนรู้คณิตศาสตร์ อย่างน้อยก็เอาไปช่วยในการ เช็คคำตอบนะหรือว่าเช็คขั้นตอนวิธีต่างๆ ที่เราไม่มั่นใจได้นะครับ สำหรับซีรีส์ Review Calculus นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนสุดท้าย ถ้านักศึกษามีอะไร หรือปัญหาอะไรที่อยากจะให้ช่วยรีวิวให้ก็ส่งคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมอาจจะทำตอนต่อไป แต่ว่าถ้าไม่มีfeedback อะไรตอนนี้ก็ถือว่าน่าจะเพียงพอสำหรับการรีวิว Calculus สำหรับสอบ ODE ได้แล้วครับผม สวัสดีครับ